EATER THE JOURNEY บุกคลองเตย ชิมข้าวห่อใบบัวลุงชู เมนูสตรีทฟู้ดระดับภัตตาคาร ที่ขายได้วันละเป็นพันห่อ
น่าจะเป็นเจ้าแรกๆที่เอาข้าวห่อใบบัวที่เป็นอาหารภัตตาคารเนี่ยมาทำเป็นอาหารข้างทางวันหนึ่งนี่ขายได้ถึงพันห่อก็เคยมาแล้วนะครับ
อืม สวัสดีครับคุณผู้ชมครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ EATER THE JOURNEY นะฮะวันนี้สองพาคุณผู้ชมนะครับมาอยู่ย่านคลองเตยถนนพระรามสี่แต่ว่าวันนี้เนี่ยสองจะพาคุณผู้ชมครับมาร้านลับหนึ่งร้านนะฮะต้องบอกว่าร้านนี้เนี่ยนะเป็นอาหารเรียกว่าระดับภัตตาคารทีเดียวที่ขายอยู่ริมถนนอย่ารอช้าจะเป็นยังไงเราไปร้านนี้กันเลยครับกับร้านข้าวห่อใบบัวลุงชู คุณผู้ชมครับตอนนี้อยู่กับเฮียอ้วนนะครับผมสวัสดีครับเฮียอ้วน
สวัสดีครับคุณสองสวัสดีครับผู้ชมทางบ้านนะครับ
อ๋อ ข้าวห่อใบบัวลุงชู
ลุงชูครับ
การเกิดขึ้นของร้านนี้กี่ปีแล้วครับเฮียอ้วน
คุณพ่อเริ่มออกมาขายข้าวห่อใบบัวข้างถนนเนี่ยเมื่อประมาณปีสองหกก็เกือบสี่สิบกว่าปีได้แล้วครับน่าจะเป็นเจ้าแรกๆที่เอาข้าวห่อใบบัวที่เป็นอาหารภัตตาคารเนี่ยมาทำเป็นอาหารข้างทางคนทั่วไปทานได้ครับ
อืม เรียกว่าเป็นสตรีทฟู้ดว่างั้นเถอะ
ใช่ครับสตรีทฟู้ด
เอาทีนี้เฮียอ้วนครับสองอยากให้เฮียอ้วนเล่าให้สองฟังหน่อยจริงๆแล้วข้าวห่อใบบัวเนี่ยคือเขาเสิร์ฟในภัตตาคารเลยใช่ไหม
ใช่ครับมันจะเป็นเมนูออเดิร์ฟตบท้าย
อืม
ของโต๊ะจีนนะครับ
อ่า
มีพวกหูฉลามอะไรพวกนี้มาก่อนอะไรพวกนี้ครับแต่นี่เป็นเมนูตบท้ายเลยครับ
โอ้โห ต้องคนมีตังค์หน่อยอะเนาะสมัยก่อนได้กินใช่ไหม
ใช่ครับก็คือจริงๆแล้วสูตรดั้งเดิมมันนะมันจะมีพวกเก๋าลัดพวกของดีๆอยู่ในห่อครับตอนสนนราคาประมาณเมื่อสี่สิบกว่าปีก่อนก็ห่อนึงก็ประมาณพันหนึ่งแล้วครับ
พระเจ้า
สมัยก่อนนะครับ
จริงเหรอ
ถือว่าเป็นอาหารทำสำหรับสิบท่านทานนะครับคุณพ่อเอามาดัดแปลงทำเนี่ยขายในสนราคาเพียงแค่สิบห้าบาทเท่านั้นครับในสมัยก่อน
โอ้ยมันต่างกันกี่เท่าอ่ะเฮียอ้วนคุณผู้ชม
อ่านั่นแหละครับ ก็สโลแกนพ่อผมก็คือยองยองเหลาครับก็คือราคาชาวบ้านทานได้ครับเริ่มแรกเนี่ยคุณพ่อบุกเบิกโดยการเป็นรถเข็นก่อนรถเข็นข้างถนนแล้วก็มาจอดขายตามริมถนนนี่แหละครับ
ฮะ อืม
แต่พอเมื่อคุณพ่อประสบอุบัติเหตุไม่สามารถที่จะประกอบกิจการได้ผมก็มารับช่วงต่อแล้วก็เลยตัดสินใจมาเซ้งร้านแล้วก็เปิดเป็นร้านข้าวห่อใบบัวลุงชูครับ
อืม เฮียอ้วนครับตั้งแต่เริ่มที่อย่างคุณพ่อขายเป็นรถเข็นใช่ไหม
ใช่ครับ
ดั้งเดิมเลยตอนนั้นขายช่วงกี่โมงครับ
โอ้ตอนนั้นคุณพ่อแกพีคมากครับแกออกขายสี่ทุ่มครึ่งนะครับแล้วแกขายรวดเดียวเนี่ยเที่ยงคืนแกก็หมดแล้วกลับบ้านแล้วครับบางวันก็สองร้อยถึงสามร้อยห่อครับ
โอ้ย
ช่วงนั้นพ่อขายดีมากครับ
เฮียอ้วนครับนอกจากความอร่อยนะที่ฝีมือคุณพ่อแล้วพี่อ้วนคิดว่าทำไมร้านเราถึงขายดีลูกค้ามาต่อคิวรอเยอะมากมาย
ที่สำคัญนะครับก็คือความมีน้ำจิตน้ำใจให้กับลูกค้าครับคุณพ่อมองลูกค้าทุกคนเป็นเพื่อนครับคุณพ่อจะมีน้ำน้ำชาอยู่กาหนึ่งเนี่ยวางไว้ประจำเลยเวลาใครมาลูกค้ามาเนี่ยคุณพ่อจะเสิร์ฟน้ำชาก่อนเลยก่อนที่จะให้กินข้าวก่อนเลยแล้วก็
อืม อืม เหรอ
ทักทายปราศัยพูดคุยสารทุกข์สุขดิบลูกค้าเนี่ยครับเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งของการค้าขายสมัยก่อนก็คือลูกค้ามาเนี่ยเหมือนกับเรามาเที่ยวบาร์แล้วก็มานั่งคุยกับ master
อืม
ได้แลกเปลี่ยนสารทุกข์สุขดิบอะไรกันมันมากกว่าการมานั่งทานข้าวแล้วก็กลับบ้านไปนอน
เฮียอ้วนครับขั้นตอน การทำข้าวห่อใบบัวเนี่ยมันเริ่มต้นเราต้องทำอะไรก่อนครับ
เริ่มแรกอันดับแรกคือเราต้องทำเกี่ยวกับใบบัวก่อนเราต้องคัดใบบัวหลวงนะครับเพราะมันเป็นพันธุ์ที่ใหญ่แล้วก็มีความสะอาดในตัว
อืม
เสร็จแล้วเราก็ต้องเอามาต้มแล้วเอามาล้างแล้วก็เอามาตากให้มันแห้งทีจึงเป็นใบบัวที่เหมาะสำหรับการห่อข้าวห่อใบบัวครับขั้นตอนต่อไปก็คือการเตรียมเรื่องของข้าวที่จะมาห่อใบบัวนะครับในส่วนประกอบของตัวข้าวก็จะมีข้าวหอมมะลิกับข้าวหอมเก่านะครับแล้วก็ในเครื่องเทศที่เอามาคลุกกับตัวข้าวเนี่ยก็มีพริกไทยแล้วก็ซอสถั่วเหลืองแล้วก็น้ำมันแล้วก็น้ำมันหอยครับ
มันจะเป็นข้าวแบบอื่นไปไม่ได้เพราะเพราะ
คือถ้าเอาเฉพาะข้าวหอมมะลิอย่างเดียวเนี่ยเวลาคลุกแล้วนึ่งออกมา
อืม
ข้าวมันจะเละเหนียวเป็นข้าวเหนียวขั้นตอนต่อไปเราก็ต้องมาเตรียมพวกหมูหมักเม็ดบัวไข่เค็มเห็ดหอมจีนแปะกล้วยอะไรประมาณนี้ครับหมูเราต้องเอาไปหมักก่อนนะครับแล้วก็แปะกล้วยกับเม็ดบัวต้องเอาไปเชื่อม
ครับ อืม
เห็ดหอมเราต้องเอาไปผัดกับซีอิ๊วหอมก่อนนะครับเอามาห่อแล้วก็กุนเชียงเราต้องเอาไปทอดครับทุกขั้นตอนแล้วก็เอามาห่อใส่เข้ามาในตัวข้าวที่เราหมักไว้เรียบร้อยแล้วแล้วก็
ครับ
พับใบบัวเป็นข้าวห่อใบบัวครับ
กว่าจะได้ห่อหนึ่งเฮียอ้วนหลายขั้นตอนพิถีพิถันมากช่วงพีคที่ขายได้แบบโอ้โหลูกค้าเข้าไม่หยุดไม่หย่อนเลยปริมาณประมาณเท่าไหร่ฮะ
วันหนึ่งนี่ขายได้ถึงพันห่อก็เคยมาแล้วนะครับ อ่าอย่างเช่นว่าตอนยุคของพ่อผมเนี่ยเป็นในลักษณะของปากต่อปากมันก็จะได้ระดับหนึ่งนะครับพอผมมารับช่วงต่อเนี่ยผมก็ใช้สื่อมากขึ้นใช้มีเดียมากขึ้น
ครับ อืม
ผลตอบรับ feedback เข้ามาอย่างรวดเร็วมากบางวันเนี่ยตอนช่วงที่ผมออกรายการใหม่ๆเนี่ย ได้ถึงวันละพันห่อเนี่ยยังแทบไม่ทันเลยครับ
โอ้ย
นอกจากข้าวห่อใบบัวแล้วนะครับเรายังมีก๋วยเตี๋ยวหลอดทรงเครื่องนะครับเป็นก๋วยเตี๋ยวหลอดชนิดพิเศษที่ไม่มีถั่วงอกอยู่นะครับมีน้ำราดชนิดพิเศษก็คือน้ำราดปลาหมึกเห็ดหอมครับ
โอ้โห
ยังมีอีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นขนมจีบหมูล้วนๆครับไม่มีแป้งมันแก้วผสมรสชาติหอมหวานอร่อยกลมกล่อมครับ
อื้อหือห้ามพลาดเช่นเดียวกันสำหรับเมนูนี้เอาละครับเฮียอ้วนครับฝากร้านหน่อยครับเดินทางมายังไงหรือว่าซื้อยังไงได้บ้างครับ
ร้านข้าวห่อใบบัวลุงชูนะครับหาง่ายมากครับอยู่ถนนพระรามสี่นะครับเยื้องกับโชว์รูมรถ บี เอ็ม ดับเบิลยู พระรามสี่ตรงข้ามกับซอยโชคดีนะครับเบอร์โทรศัพท์นะครับ ศูนย์ สอง สอง สี่ ศูนย์ หนึ่ง แปด หนึ่ง สอง นะครับ
มีแฟนเพจไหมครับเฮียอ้วน
search คำว่า Facebook ร้านข้าวห่อใบบัวลุงชูครับมีหน้าเพจเปิดบริการตั้งแต่ แปดโมงเช้าถึง สี่ทุ่มในวันธรรมดานะครับถ้าเป็นศุกร์กับเสาร์จะเปิดถึง ห้าทุ่มครับ
โอเคห้ามพลาดครับคุณผู้ชม และวันนี้ครับรายการ EATER The Journey มีผลิตภัณฑ์ยูโรเค้กครับมามอบให้กับทางร้านและเฮียอ้วนด้วยนะครับ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับพี่อ้วน
ครับ
นี่คืออาหารระดับภัตตาคารครับกับข้าวห่อใบบัวลุงชูที่ตั้งแต่ในอดีตเนี่ยนะฮะลุงชูได้นำมาเป็นแบบอาหารสตรีทฟู้ดให้ประชาชนได้ทานกันง่ายๆแล้วก็ราคาดีด้วยนะครับโอ้ดูฮะคุณผู้ชมเรามาเริ่มจากดูเมล็ดข้าวกันก่อนครับ หอมใบบัวเลยครับคุณผู้ชม Enjoy ครับ อืม มีความหวานนำนิดๆฮะคุณผู้ชมครับตัวข้าวเนี่ยนุ่มมากจริงคุณผู้ชมครับในนี้เนี่ยมีทั้งหมูหมักชิ้นใหญ่ๆแบบนี้เห็ดหอมแปะก๊วยไข่แดงรวมไปถึงกุนเชียงด้วยนะครับต้นตำรับ สี่สิบเอ็ด ปีเป็นอย่างไรปัจจุบันได้ทานแบบนั้นเลยครับ อืม เราได้เคี้ยวเห็ดหอม texture แบบกรึบๆกลิ่นเห็ดหอมลอยขึ้นมาบนจมูกนี่เลยครับคุณผู้ชมแล้วก็ไข่แดงจะมีความมันละเอียดละเอียดหายสงสัยแล้วคุณผู้ชมว่าทำไมเฮียอ้วนเนี่ยช่วงพีคขายได้วันละเป็นพันห่อคราวนี้มาลองน้ำจิ้มสูตรเด็ดของทางร้านกันบ้างครับ อืมคุณผู้ชม น้ำจิ้มเนี่ยจะมีรสเปรี้ยวอ่อนๆนำขึ้นมาครับแล้วก็กลิ่นของพริกสดตัดรสชาติได้อย่างดีเลยจริงๆนะครับใครชอบทานเผ็ดนะสองบอกเลยว่าอันนี้เรียกว่าโดนเลยนะสำหรับน้ำจิ้มของเขานะฮะเคล็ดลับความอร่อยครับที่เฮียอ้วนในกระซิบบอกสองเลยใครที่มาทานที่ร้านนี่นะครับเราก็เรียกว่ารีดน้ำจิ้มตัวนี้นะครับให้เหลือแต่พริกแล้วก็กระเทียมนะ ใส่ลงไปบนนี้เลยครับคุณผู้ชมจะได้อีกหนึ่งรสชาติที่เราได้ทานกับน้ำจิ้มที่เป็นน้ำน้ำแบบนี้นะฮะสวยๆแบบนี้ครับ โหสุดยอดเรียกว่าเรามีความเผ็ด ความร้อนความซ่านะฮะของสมุนไพรไทยอย่างชัดเจนเรื่องของพริกกับกระเทียม แตกต่างจริงๆอร่อย สำหรับลูกค้านะครับที่ซื้อกลับไปทานที่บ้านนะสามารถเก็บไว้ในตู้เย็นได้ถึงสามวันเลยทีเดียวครับและถ้าเกิดหากออกมานะจะนำมาอุ่นนะให้นำไปอุ่นกับหม้อหุงข้าวนะคุณผู้ชมความอร่อยนี่นะฮะจะหอมจะอร่อยเหมือนเดิมเลยแหละครับไปลุยกันต่อฮะอีกหนึ่งเมนู ก๋วยเตี๋ยวหลอด สูตรเฉพาะของที่นี่เลยกับน้ำซอสปลาหมึกผัดเห็ดหอมนะครับขออนุญาตชิมน้ำซอสก่อนนะฮะคุณผู้ชมครับ ได้กลิ่นเห็ดหอมชัดมากจริงๆครับ อ๋อ มีความหวานความเค็มนะครับกลมกล่อมครับบวกกับรสชาติของเห็ดหอมนะฮะเมนูที่นี่ก๋วยเตี๋ยวหลอดนะครับไม่มีถั่วงอกนะคุณผู้ชม หืม ลื่นๆคอเลยฮะ ตัวแป้งอ่ะมันจะมีความเหนียวหนึบนุ่มนะบวกกับ texture ของเห็ดหอมนะที่สองบอกมันจะทำให้เราได้เคี้ยวเหมือนกรึบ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 อ่ะ ว้าวอีกหนึ่งเมนูที่เฮียอ้วนบอกกับขนมจีบหมูล้วนเนื้อแน่นๆโอ้โหนี่แค่เอาส้อมจิ้มลงไปนะคุณผู้ชมรู้สึกความหนาแน่นของขนมจีบนะฮะเนื้อของหมูนะครับแบบนี้เลย โอ้โห หมูเต็มเต็มคำคุณผู้ชมฮะ ดูจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ เวลามีคลิปใหม่ๆมาจะได้ไม่พลาดกันที่ YouTube สี่หนึ่งหนึ่ง Play ครับ